ผมรู้สึกว่าไม้ตัวนี้มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณได้จ่ายไป สวัสดีครับผมก็วันนี้ผมจะมารีวิว Calibar เก้าร้อย นะฮะ ซีรีส์ Calibar จะเป็นซีรีส์ที่ต่างกันที่น้ำหนักแต่วัสดุเหมือนกันนะพูดถึงเฉพาะ เก้าร้อย นะ ถ้า Calibar หกร้อย สามร้อย วัสดุก็จะ drop ลงมา ตัวนี้ผมขอพูดราคาก่อนเผื่อใครไม่อยากดู ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ แพงฮะบอกเลยว่าแพงมากแต่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าทำไมถึงแพง อ่ะ คุณลองฟังไปต่อเรื่อยๆ ตัวนี้มันมีอยู่สี่น้ำหนัก หนักที่สุดก็คือ Calibar Combat คือ Calibar สี่ ตัวนี้จะเป็น สาม ยู รองลงมาก็จะเป็น Calibar Bree น้ำหนัก รองลงมาอีกก็เป็น Calibar Drive ก็จะเป็นไม้แบตที่ค่อนข้างนิยมแล้ว Drive กับ B เนี่ยจะนิยมแล้ว เพราะว่ามันเป็นน้ำหนัก สี่ ยู กับ สาม ยู จะไม่หนักมาก แล้วก็ตัวที่เบาที่สุดก็เป็นน้ำหนัก ห้า ยู ก็คือ Calibar เก้าร้อย ไอ นะฮะ วัสดุทุกอย่างเหมือนกันครับ ต่างกันแค่ที่น้ำหนัก ตัวนี้ขึ้นเอ็นได้ถึง สามสิบสอง ปอนด์ ถือว่าขึ้นได้เยอะมากๆ แล้วนักกีฬาที่ใช้ก็คือเฉียลองนะฮะ ก็เป็นนักแบดจีน เป็นมือสอง มือหนึ่งก็เป็นหลินตัน แต่หลินตันเลิกไปแล้ว ตอนนี้น่าจะเป็นมือหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเลิกไปหรือยัง ค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบแปดจุดห้า ซึ่งถือว่าสูงพอสมควรนะฮะ น้ำหนักอยู่ที่ แปดสิบห้ากรัม balance หัวอยู่ที่ประมาณ สามร้อยสอง แต่ว่าเขาเขียนหัว สามร้อยแปด แต่ผมวัดมาจริงๆ ไม่ถึง แต่น้ำหนักมัน แปดสิบสาม กรัมบวกลบหนึ่ง แต่เนี้ยขึ้นมาหนึ่งเป็น แปดสิบห้า จริงๆก็อาจจะคาดเคลื่อนเพราะไม้มันถูกปั๊มมา น้ำหนักหัวอาจจะเยอะหน่อย หรือผมวัดผิดอันนี้ก็ไม่รู้นะก้านค่อนแข็งนะ ไม่ใช่แข็งจัดเลย ตัวนี้มันเป็นซีรีส์ที่ผมว่าคนที่จะใช้ตัวก็ต้องมี skill ระดับหนึ่ง ต้องแข็งแรงระดับหนึ่งนะ มันไม่ใช่ตีง่ายนะ สาม ดี Calibar ตัวนี้เป็นไม้บุก ส่วนถ้าใครรู้สึกว่าไม่แข็งแรงอาจจะไปใช้ตัว ห้า ยู ตัวนี้เป็นไม้ที่แพงที่สุดของรีนิงแล้วนะสำหรับรุ่นธรรมดา เราไม่นับพวกกล่อง limited กล่องอะไรนะ โอเค เดี๋ยวผมมาพูดถึงสเปค ตัวนี้เป็นก้าน เอส สอง คือ เอส สอง ก้านเล็กหรือก้านปกติผมไม่แน่ใจนะรีนิงเขาใช้วัดก้านเป็น S นะเดี๋ยวผมแปะให้ดูว่าเป็นก้านเล็กหรือก้านใหญ่นะโอเค เดี๋ยวผมอ่านสเปคให้ฟัง รูปลักษณ์เป็นเฟรมตัดอากาศ เป็นไม้บุกที่เป็นเฟรมตัดอากาศ อ่ะ งงใช่ป่ะ เพราะส่วนใหญ่ไม้บุกจะไม่ใช่เฟรมตัดอากาศ ออกแบบลักษณะที่ต้องการผู้เล่นที่มีพลังสูงสุด ในขณะที่ควบคุมแร็กเก็ตได้ด้วย ตบด้วยแล้วก็ควบคุมได้ด้วย เทคโนโลยีถ่วงน้ำหนักที่ลงหัว แต่ยังสามารถสวิงแร็กเก็ตได้ยอดเยี่ยม ให้ความสมดุล เนื่องจากรูปทรงการออกแบบที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ และให้ความเร็วการสวิงสูง ช่วยเพิ่มพลังในการตบ การเสริมด้วยคาร์บอนไฟเบอร์และโพลิเมอร์หลายชนิด เทคโนโลยีนี้ช่วยเพิ่มความเร็วของการสวิงและลดการต้านลม เพิ่มแรงปะทะ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นไม้ตบที่เล่นเร็วได้ งงปะมันเป็นไม้บุกแต่ว่าเป็นเฟรมตัดอากาศ ต่อไปเป็นเทคโนโลยี เอ็ม พี ซี เอฟ เส้นใยถักทอ เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะอันก็เหมือนคาร์บอนทั่วไปฮะ ไม่มีอะไร ต่อไปเป็นเทคโนโลยี เอช จี เอฟ ดูดซับแรงกระแทก ลดอาการบาดเจ็บจากการเล่น ก็เหมือนมันจะแบบไม่สะท้านมือนะ เทคโนโลยีนี้ฮะ ต่อไปเทคโนโลยี Stability นะ เส้นใยลามิกเป็นวัสดุเพิ่มความแข็งแรงยืดหยุ่นเหนียว เป็นใช้วัสดุที่ทำชุดเกราะหมวกกันน็อกถูกเอาไว้ในแบดมินตัน ก้านที่เพรียวบางนั้นเต็มเส้นใย ลามิกตรงนี้นะไว้ทำหมวกกันน็อกกับชุดเกราะนะอ่ะผมไม่รู้มันเกินจริงไปหรือเปล่านะเอ้ยใส่ไปเยอะเว้ยแค่อ่านก็ตื่นเต้นแล้วต่อไปเป็น Wing Stabilizer นะลดการสั่นไหวของหน้าไม้และทำให้ควงได้เร็วและออกลูกได้อย่างแม่นยำก็ใส่ตั้งแต่ก้านแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะ wing ตรงนี้ต่อไปเป็น Dynamic Frame เป็นจุด sweet spot สามารถทำให้ลูกกลับไปไวได้มากขึ้นมันจะน่าจะอยู่ช่วงนี้ฮะจุด sweet spot เขาต่อไปเป็น Aero Trick Beam System ทำให้ลดแรงต้านอากาศก็น่าจะเป็นที่เฟรมตัดอากาศฮะตรงนี้ฮะ Aero จะเป็นช่วงนี้นะ ต่อไปเป็นเทคโนโลยี ที บี Nano เพิ่มความแข็งแรงรับแรงกระแทกจากการตีก็เนี่ยไม้ตัวนี้คือเขาก็ขึ้นชื่อเรื่องซับแรงกระแทกนะใครสถานมือก็ตัวนี้ก็น่าสนใจพอสมควรคือการนำคาร์บอนไฟเบอร์กับเรซินมาช่วยในการพัฒนาเทคโนโลยีนาโนลีนิงสามารถเพิ่มศักยภาพความแข็งแรงได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฮะเป็น ที บี Nano ต่อไป ยู เอช บี Sharp นะฮะเป็นเทคโนโลยีที่นำข้อมูลมาพัฒนาเรื่องก้านให้เป็นเทคโนโลยีที่ก็คือก้านมันจะเป็นก้าน slim หรือเปล่าเดี๋ยวผมวัดก้านให้นะว่าก้านเท่าไหร่ต่อไปเทคโนโลยีสุดท้ายคือ เอฟ พี ที พี เป็นคาร์บอนไฟเบอร์รุ่นใหม่ความหนาแน่นและความยืดหยุ่นสูงผสมผสานเอกลักษณ์ของลีนิงก็คือแข็งแรงทนทานนะฮะมันไม่มีอะไรฮะทุกอย่างก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอวัดก้านก่อนว่าตัวนี้มันก้าน slim ป่ะแต่คิดว่าน่าจะก้าน slim นะของเราเช่นเคยว่าคือเวอร์เนี่ยโอเคปรับที่ศูนย์จะวัดก้านเพราะว่าก้านมันเท่าไหร่จะดันสุดเลยนะก้านอยู่ที่ หกจุดแปด นะผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเห็นไหมเห็นเถอะ หกจุดแปด นะก็ถือว่าก้านค่อนข้างจะ slim แล้วนะก็ถือว่าก้านไม่ได้ใหญ่และก้านกลางๆแล้วกันเพราะเดี๋ยวนี้ก้าน slim ก็น่าจะ หกจุดสอง หกจุดสาม ไหมเนี่ยก้าน หกจุดแปด ก็ถือว่าไม่ได้ก้าน slim มาก ไปเดี๋ยวไปดูที่ผมตีกันไม้ตัวนี้ครับมาลูกตบผมว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคือมันตบแรงแรงจนแบบว่าผมใช้แรงผมไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะแต่ลูกออกไปไกลมากผมไม่รู้ว่าไม้มันมีส่วนมากน้อยแค่ไหนนะลูกตบผมถือว่าทำได้ดีอะตบแรงฮะตบจิกและตบเร็วฮะครบเครื่องจริงนะต่อไปลูกดาดพอมันเป็นเฟรมตัดอากาศอะผมก็นึกถึงแบบเฮ้ยลูกดาดมันก็ทำได้ดีนี่หว่าแต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อยแต่ไม่ได้แย่เลยนะลูกดาดทำได้ค่อนข้างดีและดาดเร็วดาดแรงแรงเพราะหัวมันหนักเร็วเพราะมันเป็นเฟรมตัดอากาศเดี๋ยวผมว่าอวยเกินจริงผมว่าไม้ตัวเนี้ยมันครบเครื่องเรื่องนี้จริงๆนะ ต่อไปเป็นลูกเซฟลูกเซฟเนี่ยเซฟก็ใช้แรงหน่อยนะเพราะว่าไม้มันหนักมันก็ใช้แรงแต่ว่าถามว่าเซฟได้ไหมก็เซฟได้แต่ถ้าเรื่องลูกตบกับลูกดาดเนี่ยอันเนี้ยผมว่าแม่งโคตรดีเลยแม่งครบเครื่องแบบจะหาที่ไหนได้วะแบบเนี้ย <laughs> อ้าวอวยวะไม่ได้อวยนะด้วยสีด้วยสันด้วยงานของมันอะผมว่ามันทำดีมากๆเลยนะแล้วไม้ตัวเนี้ยจริงๆราคาสูงไหมผมว่ามันสูง ห้า พันแปดร้อยเก้าสิบ สูงมากๆ เหมาะกับผู้เล่นแนวไหน ผมมองว่ามันต้องเป็นผู้เล่นที่มี skill ระดับหนึ่ง ผมบอกเลยมันไม่ได้ตีง่าย เพราะเวลาผมตบผมเซฟผมดาดอะมันเหมือนไม้ตัวเนี้ยมันไม่กลวงไม้มันเหมือนมีโฟมอยู่ข้างในแล้วมันแน่นมากๆ คือผมก็ไม่รู้ว่าเราพูดไปคนจะเชื่อว่าเองจริงๆอยากให้ลองยืมเพื่อนตีดูว่าเฮ้ยไม้มันเป็นอย่างที่ผมพูดไม้ตัวเนี้ยมันสมราคา ผมไม่ได้อวยนะแต่ผมรู้สึกว่ามันสมราคา ผมไม่เคยใช้ไม้ลีหนิงหรือรู้จักลีหนิงมาก่อนจนมาเปิดร้าน พอมาเปิดร้านเราได้สัมผัสไม้อะโอเคไม้ลีหนิงแม่งใช้ได้เว้ยแม่งใช้ได้กว่าแบรนด์อื่นๆเยอะเลยอ่ะแล้วไม้ลีหนิงถ้าเปรียบเทียบอะ เราจะเปรียบเทียบอะไรดี ไม้โยเน็กแล้วกันไม้โยเน็กอะเหมือน แปดสิบแปด ดี Pro กับ แปดสิบแปด เอช Pro ผสมกันได้ตัวนี้ ไงงงไหม ถ้าเป็น Victor ผมขอ บี เอ็กซ์ อาร์ ผสมกับ เอส สิบ จะได้ออกมาไม้อันเนี้ยแต่ด้วยความที่ไอ้สองตัวนั้นราคายังไม่เท่าตัวนี้ก็ต่างกันหลายร้อยอยู่นะหลายร้อยก็เยอะนะแบดมินตันถือว่าค่อนข้างเยอะคือคนจะเข้าใจว่า ไม้ ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบ โยเน็กดีกว่าอ่ะทุกคนก็จะคิดอย่างนี้ถูกปะแต่ถ้าคุณลองเปิดใจอะลีหนิงอ่ะเขาอาจจะไม่ได้ดังในไทยเพราะว่าคนให้ข้อมูลให้ความรู้มันน้อยเขาอาจจะดังที่อินโดหรืออินเดียตัวเนี้ยคาดว่าน่าจะเลิกผลิตแล้วอาจจะเป็นผลิตตัวซีรีส์อื่นแทนนะนักกีฬาก็ไม่ค่อยใช้แล้วแต่ถามว่าตัวนี้ดีไหมผมว่าดี ผมไม่อวยอยู่แล้วผมว่าดีอยากให้คุณได้ลองไปใช้กันนะฮะผมรู้สึกว่าไม้ตัวนี้มันคุ้มค่ากับเงินที่คุณได้จ่ายไปแต่ว่าซีรีส์อื่นอ่ะผมไม่ได้ลองนะไอตัว Combat ไอตัว Boost หรือตัวธรรมดานะแต่ผมคิดว่ามันก็ต่างกันไม่มากมันต่างกันที่ที่น้ำหนักก็ลองดูฮะซื้อสักตัวก็ได้ฮะถ้าคุณไม่ไหวก็อาจจะซื้อ เก้าร้อย ไอ แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณแข็งแรงคุณซื้อตัว Boost ก่อนก็ได้แล้วค่อยไป Compact นะไม่ต้องไม่ต้องหนักมาก Compact มันหนักไปจริงๆผมว่ารู้สึกมันหนักไปจับไม้ test test ก็รู้แล้วมันหนักอาจจะเป็นแค่ตัว Boost ก่อนลองดูฮะลองดูไม่เสียหายหรืออาจจะลองสเปคที่ต่ำกันนั่นคือจะเป็น CALIBAR หกร้อย CALIBAR สามร้อยอันนี้คุณก็ลองดูได้ฮะเพราะยังไงไอ้แบตอะมันเป็นตัวท็อปอยู่แล้วฮะ Victor Yonex Li-Ning สามแบรนด์เนี้ยท็อปอยู่แล้วถ้าคุณซื้อมาแล้วตีไม่เข้ามือสุดท้ายแล้วคุณขาย คุณก็ขาดทุนแต่ขาดทุนไม่เยอะหรอกฮะไม้สามแบรนด์เนี้ยคืออันดับท็อปอยู่แล้วมีคนตามหามีคนต้องการอยู่แล้วคุณไม่ต้องเชื่อผมก็ได้คุณลองไปถามคนที่เคยใช้ลีหนิงหรือยังใช้อยู่ปัจจุบันว่าทำไมคุณถึงซื้อไม้นี้คุณอาจจะเออลองเปิดใจลองแกะตังค์มาซื้อสักไม้นะ <laughs> แต่ต้องซื้อร้านผมนะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ
แล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนผมก็มีทาง Shopee Lazada Line Add และก็เพจนะฮะติดต่อได้ทุกช่องทางเนาะก็สำหรับใครที่มาร้านนะฮะผมร้านเปิด สิบโมงครึ่งปิด ห้าทุ่มครึ่งนะฮะร้านอยู่ที่รามอินทราสามสิบเอ็ดแยกหกอยู่ตรงข้ามกับคอร์ตทัมนะครับถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้าจะเข้ามาร้านรบกวนโทรมาก่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ฮะร้านเรามีเครื่อง swing weight แล้วสามารถมาวัดไม้ได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะหรือถ้าใครอยากจะช้อปปิ้งออนไลน์ก็สามารถรูดบัตรเครดิตออนไลน์ได้อยากจะสนับสนุนผมก็รบกวนอุดหนุนผมด้วยนะฮะผมวันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ